เตรียมประกาศลางานละคร เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่กำลังโด่งดังและได้รับความสนใจจากเหล่าบรรดาภาคข่าวและเหล่าบรรดาชาวเน็ตมากมายแล้วค่ะ เพราะว่าหลายคนแห่ไปคอมเมนต์น่าเสียดายมากๆนะคะ เมื่อดารานักแสดงคนดังเตรียมประกาศอำลาวงการไปอีกหนึ่งคนค่ะ เธอคนนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งนักแสดงเบอร์ต้นๆของประเทศก็ว่าได้สำหรับสาวเอมมี่มรกตที่ประกาศเสียงดังฟังชัดไปเลยละค่ะว่า ขอเล่นเรื่องตะวันตกดินทางช่องอมรินทร์เป็นเรื่องสุดท้ายในชีวิตของการแสดง แม่งานนี้ทำเอาหลายคนเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าแอบเสียดายฝีไม้ลายมือในการแสดงของเธอนะคะ โดยทางด้านของ Instagram ทางด้านเอมมี่ก็โพสต์ข้อความว่า มีขอกราบขอบพระคุณสำหรับคณะกรรมการรางวัลกินรีทองมหาชน รางวัลนี้เลยนะคะ ในฐานะนักแสดงรู้สึกเป็นเกียรติมากๆ บอกไม่ถูกเลย #ตะวันตกดิน ขอบพระคุณพี่ชอตพี่เอสบริษัทที่เลือกมีมารับบทเป็นสาวิกา เป็นบทที่ท้าทายมากค่ะ แต่พี่ๆเชื่อมั่นและเล็งเห็นว่าพี่ทำได้ มี่เองขอขอบคุณในทุกโอกาสที่พี่ๆยื่นให้ ทางทีมงานต้องขอแสดงความยินดี และก็แอบเสียดายยังไงก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ